ายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋ง
Lip sync lip sync
เพราะว่าปีนี้เราจะมาเอาแชมป์อีกแน่นอนครับ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับผมทางนวัฒน์นะครับ มาจากหนองคายนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทีมบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจเอาใหม่นะไม่ไปแล้วเอาใหม่
เอาเอาเอาฝากผลงานเลยไม่ต้องพูดเกิดแล้วห้าสี่สามสอง
โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากพวกเราทีมบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ แล้วก็รายการหมอลำไอดอลซีซั่นสองนะครับผมออกอากาศวันแรกวันที่ 13 กันยายนนี้นะครับ เวลา 18นาฬิกาตรงนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะครับผม ปีนี้นะครับทีมบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งจะมาเอาแชมป์อีกปีแน่นอนครับ
โอเคครับครับ
ภาพนิ่งคู่กันค่ะเออ
ก็แล้วก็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 
ลาใจสิไว้ว่าซั่น
ตอบได้
ตอบตอบได้แต่ว่า
ตอบได้
บอกพี่บอก
แต่แต่เหมือนเราว่าเราบอกไปแล้วเราฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังเจ้าของบ่รู้เรื่องลาเว้าหยังไปก็บ่รู้ว่าซั่น
ไม่รู้ว่าพ่อพ่อแม่ซีจะฟังหนูรู้เรื่องไหมแต่ต้องฟังให้ได้นะ
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นตอบคำถามลาฟังเจ้าของบ่รู้เรื่องว่าซั่น
เย็นไหลกองม่วง
ขึ้นไอได้บ่จ้ะ
ซ้อมคนต่อไปไปเลยพูด เดี๋ยวทั้งสองคนนะครับ ขยับซ้ายตัวเองนิดเดียวครับ ครับก็จะเยอะไปครับ
พ่อโจกลับมานิดนึงรถสุกลูก
โอเคครับ
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะครับพี่นันผมขอบล็อกก่อนได้ไหมครับก็เดี๋ยวให้โอเคอ่ะให้อยู่แล้วเลย
โอเคครับ พร้อมนะครับ
เอาก็มายืนตรงเคารพธงชาติดีแท้
สบายสบายเลยค่ะฟรีสไตล์ค่ะ
สามสองหนึ่งนะครับ
แนะนำตัวเพชร
สามสองหนึ่ง
จังหวัด
โอเค เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ
แล้วก็ฝาก
วิวอีก
ออกอากาศตอนแรกรายการของเรา
มันบ่ฮอด
ออกอากาศตอนแรกวันที่สาม
โอเค
ครับสามสองหนึ่ง
แล้วก็
เอาเอามือโอ้
โอเค
เอามือลงนิดนึงอ่า
โอเคค่ะ
ครับสามสอง
พ่อดูเก่งๆเนอะโอ้ยพอรอทางนี้อะ
โอเค
อ่า
ทางนี้นิดนึงโอเคครับ
พี่โจขยับตามนิดนึงครับ อ่าโอเคครับ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับสามสองหนึ่งครับ
อย่าเพิ่งตีกันนะคะ
นะครับสามสองหนึ่ง
ยื่นมือ mini heart หน่อยครับ ดีครับ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับสามสองหนึ่ง โอเคครับ บิดตัว
อะเปิดหน้ามาหากล้องนิดนึงอ่า
โอเคพร้อมครับรอบหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับสามสองหนึ่งโอเคครับ
ขอ react แบบสบายๆเดี๋ยวน้องผู้หญิงก็แบบเล่นๆอย่างนี้ อ่าดีครับ
พร้อมครับสามสองหนึ่ง
มองกล้องครับ
สามสองหนึ่ง
โอเค
ได้ค่ะ
เกาะเกาะไหล่เกาะไหล่แล้วเกาะไหล่อ่า
โอเคค่ะ
สามสองหนึ่งค้างไว้ก่อนนะครับสามสองหนึ่ง
มาขึ้นหอดเพียงหนึ่งเขาให้พ่อแน่แถวมันตัวนี้
อีกสักโพสต์หนึ่งครับผม
ของหนูหมดแล้วสิ เบิร์ดทาแล้วสิ
หันหันหลังชนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นห้า
อ่าอุงอิงบิด เปิด เปิดหน้ามาทางนี้อีก อ่า
โอเค ลงเอามือลงมานิดนึงค่ะ
อ่า มันบังหน้า อ่า
สามสองหนึ่งลูกหนึ่งนะครับสามสองหนึ่งโอเคครับ
งวดสิมาหก
วะ
พ่อโจได้แจ็คโตแล้ว
หก
ศัตรูแทบพัง
โอเคเนาะอ๋อโอเค
อ๋ออะพักในห้องได้เลยค่ะ พักในห้องได้เลย
แต่ละมื้อแต่ละดี
อืมแต่ละมือแต่ละเดย์พี่เขาบอกว่าเราเสียงดังให้เรากลับไปอยู่ในห้อง
เอาใช่เหรอ
ใช่ใช่
กลับเข้าคอกไป
เรากลับ
ไก่มาคอกแล้ว
กลับเข้าสุ่ม กลับเข้าไปอยู่ในสุ่มเราเหมือนเดิม
ไปศัตรูไหนศัตรูนั้น
สตูแตก
พักก่อนพักกันห้องก่อน
เปลี่ยนเสื้อไหม
ไม่ไม่
มีอีก
ข้อถอดสูตรไว้ก่อนก็ได้นะครับ
แต่ว่า
โอเคเฮ้ยเสร็จแล้ว หัวใจเกือบหลุดออกจากเบ้าติกดดันแล้วคนสุคนอันหันหน้ามาหาเฮาเบิดเนาะเฮาผู้เดียวตอบคำถามเนาะบ่กดดันจังใดซุมื้อบ่แม่นตอบคำถามเด้ซุมื้อขึ้นเวทีร้องเพลงเนาะร้องเพลงมันก็ร้องไปตามเนื้ออันบ่อีหล่ะ อันนี้ต้องตอบคำถามก็เลยกดดันว่ามันหยังดอก อันซุคนอันหันมาแล้วก็เงียบเบิดแม่
เงียบ
เงียบแบบถาเบิ่งว่าสิเว้าอีหยังบ่ที่นี่ตื่นเต้นตัว คนกดดันเนาะ อะมาเดี๋ยวเมื่อไหร่จะคลอด อุ๋งอิ๋งผ่าคลอดสิ
เริ่มสิไหลหาดกันพุ่ง
อุ๋งอิ๋งพาคลอด พาเลย พาเลยพาเลย
ไม่มีโกนบ่
บอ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 
โอ้ยเป็นตะยานเป็นตะยานกลัวมันนี่ไหม
นี่แหละพาเลย
ใส่โอ้ยนี่
อืมไปขูดออก
จุดดังขวบขวบไหมโอ้
ว่าปลูกขนหมู
ยจี้หมูไหมจี้หนังหมูไหม
เอ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน
อืมอืม
โอ้ย
บอกพ่อโจ
ไพ่น่ะน้ำออกแล้วบ่
สั่งลดน้ำหนักด่วน เอาอีกไหม
ไปกินหมักฝรั่ง
อืม
บักซีดา
บักซีดา
ฝรั่ง
โอ้ยกันเราไปป้อนอา อามันก็ดีดี
ซุ่มนี่คือบ่เขากลุ่มหมอลำสะเดยวนี้
เก่าบ่
มันไปดำหน้าอยู่ติมันคือบ่อ่านใกล้แชทกลุ่ม
ไถนาหุด
ไม่มีอุ๋งอิ๋งหรอก
ผู้จัดการเริ่มโม่แล้ว
อ๋อมันมีอุงอิง อุงอิงมาไปเลย
ผู้จัดการเริ่มโม่แล้ว โม่ฮอก
โอ้
ว่าอะไรได้ว่าบ่มีอุงอิง
บ่บ่เป็นโม่ เด้
ว่าอะไรได้บ่มีอุงอิง
นี่หมอนอิงอ่านแล้ว
อุงอิงสิบ่ได้ไป
จ้านี่เด้นี่ว่ามันขี่กับปอมก้าแหละ
อีกับป้องกายอะกันทางไหมเขาเอิ้นกันทาง
คือทำไมไม่อะ
คือแม่งขับนี่ไหมคนจังไหนมันคือแม่งขับให้เลยผมอยากว่าแม่งขับ คือแม่งข้ามเนาะ
แม่งข้ามมันสีแหล่ๆแม่นบ่
อ๋อแม่งข้าม
บอนี่ชุดนี้คือ แต่ว่าใส่ชุดสีเขียวคือแมงครับอันชุดนี้สีแมงข้ามเลยนี่
แดงๆดำๆเนี่ยติ
แดงแดงๆเนี่ยสีแดงแดงเนี่ย
เว้าไป ว่าให้ลูกให้เต้าซุมเจ้านี่บ่ผ่านบ่ผ่าน เดี๋ยวไปสั่งผลไม้ให้เพิ่นก่อนบุ้ยผู้ใดเช็คเทป เข้าห้องน้ำเช็คเทปพร้อม
เออ
พอฟ้าออกไปแม่ล่ะปวดเหี่ยว
ว่าหันออกจากของน้ำว่าได้เครื่องข้างเครื่องข้างนี่มันสิพัง